ที่สื่อ
ค่ะ
อ่ะพี่ฟรีนพูดถึงรางวัลที่มารับวันนี้
ก็ Y Couple of the Year ค่ะ จริงๆก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ฟรีนว่าแฟนๆภูมิใจมากๆ ก็อยากให้แฟนๆ เห็นรางวัลจับรางวัลแล้วก็ได้รับความรักจากสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าฟรีนกับเบกกี้ก็ขอบคุณแฟนๆเสมอมาเลยค่ะ
น้องฟรีนหายเหนื่อยไหมคะที่เราทำงานมา
จริงๆหายเหนื่อยทุกวันฟรีนรู้สึกว่าทุกวันของฟรีนมันคือการตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วแฟนๆฟรีนนะคะคืออยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วฟรีนรู้สึกว่าเขาเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆในการที่จะทำให้ฟรีนพัฒนาตัวเองหรือว่าทำงานแบบอยากให้มันออกมามีคุณภาพที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้ซีรีส์ปิ่นภักดิ์ก็ได้ Best Scene of the Year นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ก็คือเป็นรางวัลนี้ก็คือแบบตอบแทนความเหนื่อยของแบบซีรีส์ยังไง
ทุกคนฟรีนว่าทั้งนักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกทีมเลยค่ะตั้งแต่ แรกจนถึงตอนซีรีส์จบแล้วก็จนมาถึงวันนี้เป็นน่าจะเป็นรางวัลแรกเลยนะคะที่ได้จากซีรีส์เรื่องปิ่นภักดิ์ก็ดีใจค่ะเพราะว่า ทุกคนเหนื่อยกันมากจริงๆตอนที่ถ่ายทำแล้วก็กว่าจะผ่าน process กว่าจะ on กว่าจะได้ให้ทุกคนได้รับชมก็ มันละเอียดแล้วก็ละเมียดละไมจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบ ภูมิใจกับ ปิ่นภักดิ์เยอะๆค่ะ
หายเหนื่อยเลยกับ55คิว
หายเหนื่อยอยู่แล้วตั้งแต่วันที่ on วันแรกรู้สึกว่าแบบ แย่ finally ได้เห็นผลงานที่เราตั้งใจแล้วก็ เหน็ดเหนื่อยกับเขาตั้ง 55 คิวค่ะ
ก็ถือเป็นรางวัลที่ตอบแทนเราในแบบสิ้นปีด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งก็ดีใจค่ะ
ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของฟรีนเบคกี้เลย
ปีทอง
รับรางวัลแบบตั้งแต่ต้นปีจนท้ายัปีเลย
คร บ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจดีใจที่แบบมีโอกาสหลายๆโอกาสเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยค่ะที่ เล็งเห็นว่าฟรีนเบคกี้มีศักยภาพในการทำงานแล้วก็ในทุกๆโอกาสที่ผ่านมาก็ขอบคุณที่สำคัญคือขอบคุณแฟนๆที่ยังแบบรักแล้วก็ support ในทุกๆการเติบโตของพวกหนูจริงๆอะค่ะ
ถือว่าแบบเป็น inter fan มาเยอะมากอะไรอย่างนี้แบบว่าให้กำลัง
ทุกประเทศเลยหนูว่าพี่ๆคือ around the world แบบ รักพวกหนูมากๆ แล้วก็จริงๆ พวกหนูก็อยากแบบขอบคุณให้ได้ทุกๆภาษา <laughs> หนูก็ทำได้แค่ thank you everyone thank you I appreciate it ค่ะ
รางวัลที่ได้มาเป็นรางวัลจากการโหวตเนอะระหว่างทางที่เขาโหวตเราเห็นแบบ
ค่ะ
กำลังจากแฟนคลับไหมแบบมีช่วยกันเทรดอะไรแบบนี้ที่เชิญชวนอืย่างเงี้ยเห็นแล้วเรารู้สึกยังไง
อ ม เห็นค่ะเห็นค่ะก็จริงๆเกรงใจเกรงใจในทุกๆครั้งเลยแต่ว่า ถ้าอันนี้เรียกว่ามันเป็นอีกความรักที่พี่ๆมอบให้หนูก็จะยินดีน้อมรับเสมอค่ะ
อืมเรียกได้ว่าเราก็คือกวาดทุก stage เลยนะคะพี่ฟรีน
กวาดไม่ทุก stage อย่าไปพูดอย่างนั้น
เออ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบ
เกือบ ก็พอแฟนๆแฟนๆน่ารักกับเราเสมอเลยค่ะไม่กวาดหรอก
เรียกได้ว่าแบบ2 ปีที่ทุ่มเทมาในการแสดงถือว่าแบบว่า มันเต็มที่สำหรับเราไหม
คือทุกๆการแสดงที่เกิดขึ้นสำหรับฟรีนฟรีนเต็มที่ในทุกๆการเขาเรียกว่าอะไรการสั่ง action เสมอ แต่พอมันเหนือความคาดหมายไปเยอะมากๆตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องนี้ก็ ดีใจค่ะดีใจที่มีคนค้นพบเราเยอะขึ้นแล้วก็ถูกรักมากขนาดนี้ค่ะ
อืมอย่างนี้มันจะเป็นความคาดหวังของเราในเรื่องต่อไปไหมว่าเราต้องทำให้มันมากขึ้นกว่านี้
ไม่เคยคาดหวังขนาดนั้นเพราะว่ากลัวมันจะผิดหวังแต่ว่า เราทำเต็มที่แล้วก็ทำดีที่สุดในทุกๆวันที่เราทำงานพอแล้วอันนี้คือ ความเขาเรียกว่าอะไรอะ goal สูงสุดของฟรีนแล้วค่ะ
อืมแล้วก็วันนี้ก็มีรางวัลคู่ด้วย
ค่ะ
วันนี้น้องไม่ได้มาอยากให้แบบขอบคุณแทนเป็นตัวแทน
ก็จริงๆเบกกี้น่าจะขอบคุณแฟนๆที่คอยอยู่ข้างๆพวกเราเสมอแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันในทุกๆครั้งที่ไม่ว่าจะผ่านเหตุการณ์อะไรก็ตามคือทุกคน เข้มแข็งแล้วก็เก่งแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆการโอบกอดทุกๆความอบอุ่นที่มอบให้เสมอเลยค่ะ
แล้วพี่ฟรีนอยากขอบคุณเบกกี้ด้วยไหมในตลอดการจับมือกันมาจนถึงตอนนี้
อืม จริงๆขอบคุณเกือบเกือบทุกๆรอบเกือบทุกๆครั้งอยู่แล้วว่าแบบเออเราเก่งมากเลยนะเรา ตั้งใจแล้วก็เต็มที่ในทุกๆครั้งที่เราได้ทำงานด้วยกันเป็น partner กันก็ จริงๆอยากขอบคุณที่น้อง สู้ไปด้วยกันในทุกๆวันค่ะเพราะว่าแต่ละวันของเราก็ไม่ได้ง่ายเลยจริง
สุดท้ายให้พี่ฟรีนฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ๆฝากแฟน
ให้ เป็นกำลังใจกับเราไปนานๆอ้อนอ้อนหน่อย
ๆอ๋อก็ อ้อนอ้อนหน่อยก็
ช่วงนี้เพราะว่าคุณปิ่นมีหมามีแล้วเนาะ
จริงปะคะ
มีพี่หนึ่งคนเป็นหมามีให้ก็ได้เออ
มันจะดี ค่ะขอบคุณค่ะก็จริงๆจริงๆเป็นอะไรก็ได้ฟินให้พี่ๆเป็นได้เลยอยากเลือกเป็นอะไรก็เป็นได้เลยฟินยินดีเสมอเพราะว่า อยากอยู่ข้างๆอยากเป็นรอยยิ้มอยากเป็นความสุขให้ทุกคนทุกวันอยู่แล้วแล้วก็อยากบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะไม่ใช่แค่รางวัลนี้คือขอบคุณทุกๆอย่างทุกๆการ support ทุกๆความรักที่มอบให้เสมอแล้วก็ทุกๆกำลังใจเลยคือ ได้รับเสมอทุกๆวันเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณแทนน้องเบกกี้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากไรเดอร์ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะเอาเลยค่ะอุ้ยเดี๋ยวจะใกล้ ไอ้นี่แล้วนะ
ใกล้แล้วก็ใกล้จะฉายแล้วอีกไม่กี่วันเองก็ฝากไรเดอร์ด้วยนะคะกับ
เออ
PO วันที่10ธันวาในโรงภาพยนตร์ค่ะ
อุ้ยถ้าถามแบบนี้ขอแอบถามได้ไหมว่าอีกไม่กี่วัน
แอบถามได้
วันเกิดเบกกี้แล้ว
อีกแล้วเหรอ
งาน สักนิดไม่สักเพิ่มสักหน่อย
จ้ะ
ของขวัญมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงสูงเตี้ย ใหญ่เล็ก
เฮ้ยแปลกๆหน้าตาของขวัญเหรอคะ
เออ เออ มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไซส์ไหน นำเข้าไหม
ไม่บอก
แบบนิดนึง
ใครเขาจะบอก
อ่ะนิดนึงนิดนึง
เขาเอาไว้สบาย
ใหญ่เล็กล่ะมัน
ไม่เกี่ยวเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวอยู่ที่
เอาไม่ขนาดของ
คุณค่าทางจิตใจ
ไม่เราไม่ได้หมายถึงมูลค่าแพงเราหมายถึงขนาดใหญ่ขนาดเล็ก
นั่นแหละไม่เกี่ยวเล็กใหญ่ก็ไม่เกี่ยว เอ
เออ
อ ไม่หลุดด้วยเดี๋ยวโอ้โหอีกแป๊บเดียวอดทน
อดทน
อดทน
ฮึบไม่เออเออ
พี่แพ้ฮึบ ฮึบทุกคนฮึบทุกคนลุ้นด้วยกันฟินก็ลุ้นเหมือนกัน
ได้ ว่ามาทันไหมเหรอ
เอ้ยพูดอะไร
เอ้ยอะไรนะไม่รู้เลยโอเคเออลุ้นไปด้วยกันนะ
เอ้ย ลุ้นไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกัน
โอเคได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ครับ
สวยจังเลยค่ะ สวยเหมือนดาราเลยค่ะ
วันนี้เป็นดาราไหมคะ
เป็นค่ะ
อ๋อ ดีใจจังเลยค่ะ
สวยเหมือนดาราไม่ไหวเลย ว้าว มายังไงคะเนี่ยบินมาหรือเปล่า
นั่งเครื่องบินค่ะ
เออเอ้ยไม่ใช่นางฟ้าเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ใช่นางฟ้าเหรอคะ
น้องฟินชอบชอบมากชอบเรียกน้องฟิน
น้องฟินสวยจังเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่สวัสดีค่ะ
น้องฟินเก็บปีกด้วยค่ะ